สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูสกูปปี้ที่ร้านนะคะ ว่ามีสีไหนเข้ามาใหม่บ้างและดาวน์เท่าไหร่บ้างค่ะ นี่เลยค่ะ สีแดงแจ่มๆคันนี้เลยนะคะ สีสวยสุดๆเลย เป็นรถปี 65 นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 9,000 โลเท่านั้นค่ะ ดาวน์เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ ผ่อนสูงสุดนะคะ 36 งวด งวดละประมาณ 1,700 ต้นๆเท่านั้นค่ะ สกูปปี้คันนี้เลยค่ะ สีฟ้าน่ารักสุดๆเลยนะคะ สายมินิมอลมินิใจไม่ควรพลาดเลยค่ะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 6,000 โลนะคะ วิ่งน้อยมากๆเลยค่ะ ต่อด้วยสกูปปี้สีชมพูคันนี้เลยค่ะ สีน่ารักสุดๆเลยนะคะ หวานสุดๆมาพร้อมกับตัวไฟ LED นะคะ คันนี้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 8,500 บาทค่ะ ผ่อนอยู่งวดละประมาณ 1,600 ต้นๆค่ะ สำหรับสีดำคันนี้นะคะ โห สวยเรียบหรูสุดๆเลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้า ดาวน์เริ่มต้นที่ 500 บาทนะคะ ผ่อนสูงสุด 36 งวด งวดละประมาณ 1,700 ค่ะ มาพร้อมกับตัวไมล์ดิจิตอลนะคะ สวยหรูสุดๆไปเลยค่ะ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ มาต่อกันที่สกูปปี้สีสวยสดใสสุดๆเลยนะคะ คันนี้สีชมพูแบบแจ่มๆเลย ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสูงสุดนะคะ 36 งวด งวดละประมาณ 1,300 ต้นๆเท่านั้นค่ะ อุ๊ย สายมินิมอลไม่ควรพลาดเลยนะคะ คันนี้สีมินิมอลสุดๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 1,800 ค่ะ มาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ เป็นตัวท็อปล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจ smart key ด้วยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เรียบหรูไฮโซสุดๆเลยนะคะ คันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 1,800 ค่ะ มาต่อกันที่สาย clean clean นะคะ สวย clean clean สุดๆไปเลยนะคะ จะบอกคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 3,000 โลเท่านั้นค่ะอ่ะ พูดไปเดี๋ยวจะไม่เชื่อ เดี๋ยวเราพามาดูหน้าไมล์นะคะ นี่เลย 3,000 โลที่แท้ true ค่ะ ตัวนี้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 1,800 ต้นๆเหมือนกันนะคะ มาต่อกันที่น้องสกูปปี้คันนี้เลยค่ะ สีขาวนะคะ น่ารักนะคะ เป็นตัวท็อปล้อแม็กแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้า LED นะคะอยากจะบอกว่าตัวนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 7,000 โลเท่านั้นค่ะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ผ่อนสูงสุด 36 งวด งวดละประมาณ 1,600 บาทค่ะ มาต่อกันที่ลายสนูปี้นะคะ ตัวนี้น่ารักสุดๆเลยนะคะ เป็นตัว limited ค่ะ ตัวท็อป limited เลยเดี๋ยวจะบอกว่าตัวนี้นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 5,000 โลเท่านั้นค่ะ วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะนี่ 5,000 โลที่แท้ true ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัวกุญแจ smart key แบบนี้นะคะ เป็นรีโมทแบบนี้เลย ตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ ผ่อนสูงสุด 36 งวด งวดละประมาณ 1,700 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสกูปปี้คันไหนนะคะ ก็สามารถทักที่เพจร้านหรือว่าไลน์ร้านเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ ยื่นเอกสารเรื่องอนุมัติรับรถได้เลยค่ะสำหรับที่ร้านนะคะ ก็ตั้งอยู่จังหวัดอยุธยานะคะ ติดกับถนนสายเอเชียใกล้กับบิ๊กซีอยุธยาค่ะ ทางร้านนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจัดส่งทั่วประเทศในราคาพิเศษเลยค่ะ